อะไร
ญาติลงไปวิทยาทานหน่อยนะ เป็นไรเนี่ย เป็นไร
หนูเป็นมะเร็งอะค่ะ
โอ้มะเร็ง นี่เขามีสูตรหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะเข้า Google สิ สูตรยาแก้มะเร็งหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ไปทำเอง
หนูเพิ่งให้คีโมให้อะไรเสร็จเมื่อวันที่28 เดือนก่อน
นั่นก็คุณหมอท่านก็ช่วยแล้ว แต่มันเป็นสูตร ยาแก้มะเร็งหลวงพ่อฤาษีลิงดำ
อ๋อ
เขาเคยให้ไปหลายคนแล้วนะ
อ๋อ
เปิดดูใน Google น่ะ มี อันนี้เดี๋ยวจะอุทิศให้นะ นี่จะทำบุญทีละ100 200นะจนกว่าจะครบ 2,000 นะ อุทิศให้กับ งู พญานาคเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดเนาะ ไปทำแค่นี้เรื่อยๆนะ และกินแตงกวาเล็กๆเรื่อยๆนั่นน่ะ
อืม
แล้วมาเล่าให้ผมฟังว่าเป็นยังไง
ทำบุญนี่ทำเกี่ยวกับอะไรก็ได้ทั้งหมดใช่ไหมคะ
โมทนานิสงส์อ่ะที่วัดไหนก็มี
อ๋อโอเค โอเค
หยอดทีละ100 200เดี๋ยวก็ครบใช่ไหม
ค่ะ
หยอดครั้งหนึ่งก็อุทิศงูพญานาคเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมด พอได้เงินอีกก็หยอดอีก100นึงไปเรื่อยๆอ่ะถ้ารวยปุ๊บก็หยอดให้หมด
อืม อืม
แล้วก็กินแตงกวาไปเรื่อยๆแล้วเล่าให้ฟังสิ ว่าร่างกายแข็งแรงไหม เสกกันหมดแล้ว โชคดีนะ เป่าให้แล้วอุทิศให้งูกับพญานาคเขาระดับหนึ่งแล้วเราต้องไปทำเพิ่มนิดหน่อยเนาะ
ขอบคุณ
เจ้ากรรมเราเนี่ยใช่ไหม ไม่มีอะไรหรอก หายไวๆ
ค่ะ
โชคดี